ก็แนะนำนะครับมือใหม่ๆนะครับมือใหม่ๆใครที่ยังไม่รู้นะครับเนี่ยเวลาเราเชื่อมในมุมแหลมแบบเนี้ย นี่นะครับมุมแหลมเนี้ยสำหรับเหล็กบางๆเราเชื่อมในมุมแหลมเนี้ยนะครับก็คือ เราตั้งลวดเชื่อมลงไปแล้วก็เราพยายามยกขึ้นมาให้เร็วหน่อยนะครับอย่าแช่นานในมุมแหลมๆแบบนี้นะครับหรือว่าก็ปรับไฟให้ให้ให้อ่อนสักนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเราตั้งตั้งตั้งแช่นานหรือว่าไฟแรงเกินไปมันจะกินแหว่งหมดนะพวกมุมเนี่ยไฟมันจะกินแหว่งแหว่งแหว่งก็จะจะเป็นมุมที่ไม่สวยนะครับอันนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการหลักการมันง่ายๆครับดูดู เนี่ยเวลาเชื่อมเราเชื่อมต่อมาเรื่อยๆแบบแบบการเชื่อมปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าเราอย่าตั้งให้มันนานนะครับอย่าตั้งให้อย่าตั้งให้มันนานอย่าตั้งให้ไฟแรงเกินนะครับมันจะแหว่งเหมือนเหมือนที่บอกไว้นะครับก็เชื่อมถอยหลังมาเลยนะครับแบบนี้เลย เนี่ยเชื่อมมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วเราอย่าตั้งนานนะครับเตะเบาๆแล้วก็ยกเตะเบาๆก็ยกในมุมแบบนี้ โอเคนะครับก็คือแบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ เนี่ยได้แล้วแบบนี้เลยเราไม่ต้อง คิดนาน โอเคนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับแล้วก็เจียขัดทำความสะอาดได้เลย นี่ครับงานเชื่อมก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับใครสนใจแบบนี้ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ